ถึงเวลาแล้วนะครับ เรามาระทึกใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอนักล่าฝันทั้งห้าคนที่มีสิทธิ์จะกลับเข้าสู่บ้าน Academy วันนี้ก้าวออกมาข้างหน้าสองก้าวครับ การ การประกาศผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุดในคืนนี้ จะมีหลักเกณฑ์อย่างนี้นะครับ อาจจะเรียกชื่อ คนที่ได้กลับเข้าอยู่บ้าน Academy สามคนทีละคนนะครับใครได้รับการเรียกชื่อขอให้ถอยกลับเข้ามาอยู่รวมกับเพื่อนๆอีกเจ็ดคนนะครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ คนที่สามารถกลับเข้ามาอยู่ในบ้าน Academy Fantasia อีกครั้งหนึ่ง ได้แก่ วี หนึ่ง คนที่สอง ที่สามารถ เดินกลับเข้ามาสู่บ้าน Academy Fantasia ได้อีกครั้งหนึ่งได้แก่ วี แปด และ คนสุดท้าย ที่สามารถกลับเข้าสู่บ้าน Academy Fantasia ได้อีกครั้งหนึ่งได้แก่หมายเลข วี สิบเอ็ด ครับขอแสดงความยินดีกับสามนักล่าฝันนะครับ และก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสองนักล่าฝันที่ต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าวันนี้ จะมีทั้งภาพความปลื้มปิติ ภาพแห่งความเสียใจ และภาพที่น่าจดจำที่สุดของ ยู บี ซี Academy Fantasia ท่านผู้ชมครับ และนี่คือ การรวมตัวของ สิบ นักล่าฝันอีกครั้งหนึ่งบนเวที ยู บี ซี Academy Fantasia ซึ่งแน่นอนครับ พวกเขาทั้ง สิบ จะต้องล่าฝันของพวกเขาต่อไป เพื่อก้าวขึ้นไปอยู่บนบันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และต่อจากนี้ไปจะเป็นเพลงสุดท้ายจาก สิบ นักล่าฝันของ Academy Fantasia